อ่าอ่าเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูนะคะ
ทีมคือเร็วแถทีม
เหลือสิริพันธ์คนเดียว
ป้าสาวพันธุ์
อ่า
งามกระดอกกระเดีย
อ่าอ่าเดี๋ยวอ่าไหนหน้าตรงดูซิไหนอันดับแรกขอทักทายกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มันต้อง
อ่าเดี๋ยวคุณครูวันนี้นะคะ
ก็เป็นนั่นเหรอ
ขอใช้เวลาประมาณสิบนาที
อูเน็ตกูแบบสาเลย
นะคะ ในการสอนการเรียนการสอนวันนี้ไม่ยากเลยไม่ต้อง
มีมุมต่างกล้อง
ทำอะไรเลยทำขอแค่ฟังแล้วก็ตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามนะคะ โอเคนะคะ เอาละ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า อันดับแรกขออนุญาต share screen ก่อนนะคะ
เมื่อยดิ
เหนื่อยดิ
ปึ๊บอ่าใครเห็นหน้าจอใครเห็นใครเห็นเอ่อมองเห็นไหมลูก
คุณเอ๋อย่าง
เห็นค่ะ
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 PowerPoint นะคะแป๊บหนึ่งอ้าวเฮ้ยครูแอนแอบเฉลยแล้วอะ
ผู้ค้าเน็ตหนูช้า
อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่อง reported speech นะคะได้ยินไหมเอ่ย
Reported speech
อ่า reported speech เป็นอ่าพูดง่ายๆเลยก็คือการเล่าเรื่องของคนอื่นมาพูดให้ฟังอีกทีหนึ่งการเอาประโยคของคนอื่นคำพูดของคนอื่นมาเล่าให้คนอื่นฟังนะคะซึ่ง
ได้
reported speech นะคะมันก็จะมีอยู่สามชนิดนะคะหนึ่งประโยคบอกเล่าสองประโยคคำถามสามประโยคคำสั่งเอาแบบตามความเข้าใจง่ายๆนะคะไม่เน้นวิชาการขอแค่นักเรียนเข้าใจนะคะเอาละอาชนัดดา <laughs> อ่าโอเคแป๊บหนึ่งนะคะอ่าโอเคเพื่อนกำลังเข้ามาเนาะมาทีนี้มันก็จะมีนะคะ
ให้ฟังอีหยัง
reported speech ก็จะมีสามประโยคเอ่อสามแบบที่ที่คุณครูเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะมีวิธีการของมันนะคะก็คือเหมือนที่คุณครูเคยโพสต์ลงใน เฟซ กลุ่มแล้วก็มีอะไรคะมีวิดีโอให้ดูด้วยมีเนื้อหานะคะที่เราได้ทำการสรุปนะคะแล้วก็อ่านดูวิดีโอประกอบมาล่วงหน้าแล้วทีนี้ครูก็จะขออธิบายแบบสั้นๆ reported speech ก็คือประโยคนะคะที่เราเอาของคนอื่นมาพูดมาเล่าต่ออีกทีหนึ่งวิธีการของเราก็คือเราหนึ่งอันดับแรกเลยผู้พูดพูดเมื่อไหร่ใครเป็นคนพูดนะคะเช่นประโยคนี้อย่างประโยคนี้จอห์นเป็นคนพูดว่า I am relaxing in the garden. I am relaxing in the garden คนพูดคือจอห์นดังนั้นพอเวลาอ๋อขอโทษค่ะ แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ อ๋อ อ่ะพอเวลาพอเวลา อ่าอย่างเงี้ยนะคะสิ่งแรกก็คือเอาจอห์นขึ้นมาก่อนถูกไหม เอาจอห์นขึ้นมาก่อน แล้วตามด้วยคำพูดคือคำว่าจอห์นพูดว่า
ไอแอม
ฉันกำลัง พักผ่อนอย่างสบายใจใน garden หรือในสวน ฉันกำลังพักผ่อนอย่างสบายใจอันดับแรกเอาจอห์นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้น เราจะทำยังไงคะ
เปลี่ยน he บ่
เปลี่ยนอะไรคะเอาอะไรออกอ่าเดี๋ยวต้องพูดว่าจอห์นพูดว่า จอห์น said จาก say ก็เป็น said that ในกรณีที่เขาพูดไปแล้วถ้าเป็นประโยคบอกเล่าจะเราจะใช้คำว่า that นะคะแต่ถ้าเป็นประโยคคำถามเราจะใช้คำว่า if หรือ whether ใช่ไหมคะ เอ่อขอโทษค่ะพิมพ์ผิดแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้เราใช้คำว่า that แทนนะคะ John said that จาก I เอาเครื่องหมายออกเอาเครื่องหมายอันดับแรกเอาเครื่องหมายออกก่อนนะคะพอเราเอาเครื่องหมายออกเครื่องหมายก็คือตัวนี้เอ เครื่องหมายก็คือตัวนี้นี่ ตัวนี้เอาออกซะเอาออกซะ จืดนี่อันนี้เอาออกเมื่อตัดออกนะคะเมื่อตัดออก เราก็ต้องเปลี่ยนทีนี้เราต้องเปลี่ยนคำสรรพนามจาก I ก็ไม่ใช่ I ต่อไปเพราะคนพูดเป็นใครคะ
จอห์น
จอห์นอ่าจอห์นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายกี่คน
คนเดียว
หนึ่ง
คนเดียวซึ่งคำสรรพนามที่จะใช้แทนจอห์นผู้ชายคนเดียวคือคำว่า
หนึ่งคน He
he เก่งมากค่ะเมื่อคำว่า he เอาละ he ทีนี้ครูแอนบอกว่าอันที่สองอันต่อมานะคะที่จะต้องเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนกริยาให้เป็นเก่ากว่า หรือนานกว่า จาก I am
ตากผ้าแล้วบอก
relaxing ช่องหนึ่งก็เราก็เปลี่ยนตัวที่อยู่ใกล้ประธานมากที่สุดให้เป็นช่องที่สอง นี่ เป็นอะไรคะจาก am am เปลี่ยนเป็นอะไรคะ ช่องสองของ am คือ was หรือ were คะ was หรือ were ลูก
Was เหรอ
Was อ่า relax อ๋อขอโทษค่ะ relaxing in the garden อ่าจบ เห็นไหม อุ้ย เดี๋ยวนะ ก็เป็น อืดอืดให้ให้เอามาไว้ตรงไหนอ่ะอืดนี่ ชัดไหม John said that he was relaxing in the garden. นักเรียนอยากรู้ไหมว่ามันถูกไหม <laughs> อยากรู้ไหมคะว่ามันถูกไหม
ถูกค่ะ
เออแต่เอ้ยรู้ได้ไง มั่นใจเลยขนาดนั้น teacher ก็เด็กปอขี้ไก่เหมือนกัน John said that he was relaxing in the garden. เออมาดูอันที่สอง ให้ใครเป็นคนทำดีนะ ทำช่วยกันดีกว่า เนาะรวมกันเราอยู่แยกหมู่เราตาย
เดี๋ยวสายไง
ปีเตอร์นะคะ ปีเตอร์พูดว่าอะไร ปีเตอร์เป็นคนพูด เดินมาสองคน I am walking with Tom in the park. I am walking with Tom in the park.
ฉัน ฉันกำลังเดินกับทอมใน
ไหนลอง ว่าควรจะใช้เอาเอาคำไหนขึ้นก่อน
ปีเตอร์
ปีเตอร์
ปีเตอร์แล้วอะไรต่อ ปีเตอร์ อะไรนะขึ้นต้นด้วยตัว S น่ะ ที่แปลที่บอกว่า
เซตเหรอ
said said แล้วอะไรนะประโยคบอกเราต้องเติมคำว่าอะไรนะ
เซต ดีด
that said มัน
แดดเออนั่นเห็นไหมเป็นดีอีกแล้ว
อ่า said that ใครคะ ใครคะ ใครใครเดิน เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
อืมทอม
เปลี่ยนคำสรรพนาม
วีเหรอ
We เหรอ
พวกเรา
เขาพูดว่า I นะ
he
He แล้ว am walking ล่ะ เปลี่ยนเป็นอะไร am walking เปลี่ยนเป็นอะไร
was walking
Was walking in เอ้ย with กับใคร
with
กับใครช่วยกันหน่อยสิ
Tom
ทอมทอม in the
in the park.
เออ in the park ได้ยินแต่เสียงพิมพ์คนเดียวเลย ถูกหรือเปล่าเอ่ยอ่า Peter said that he was walking with Tom in the park ถูกต้องค่ะ เอาละทีนี้นักเรียนจะต้องทำเองแหมนักเรียนจะต้องทำเองนะคะ ประโยคนี้ถามว่าจะทำได้ยังไง
อ่ะ
อ่านักเรียนรู้วิธีแชทไหมคะ ในนี้มันมีแชทด้วยนะ
ใช่
ในนี้มันมีแชทด้วยนะ
ครับนี่เดี๋ยวผมเล่นอยู่
ว่าแชทลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูทักเข้าไปก่อน เดี๋ยวคุณครูทักเข้าไปก่อน แต่หนูไม่ต้องพิมพ์คำว่าฮัลโหลตามเอ่อไม่ต้องพิมพ์ตอบกลับนะ ให้หนูพิมพ์คำตอบ
<laughs>
ประโยคนี้เราจะเปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเป็น reported speech ได้ยังไง ลองพิมพ์นะคะ ใครเปิดจะมีคนตามทันที ช่วยกันลูก ช่วยกัน
ไหนล่ะพิมพ์ตรงไหนล่ะ
พิมพ์ตรงแชทลูก พี่พี่พี่หาแชทเจอไหม เดี๋ยวเดี๋ยว teacher จะลองดูว่ามันในมือถือมันจะแชทยังไง
แชทอยู่ตรงไหนวะ
ตรงอันสามจุดน่ะ
กดมั่วๆกัน เออ ใช่เห็นอยู่
สามจุดน่ะ
C
สามจุดเออตรงสามจุด
H A T ใช่ไหม
สามจุดแล้วก็กดเข้าไป
อ่ะ
ใช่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  C H A T กดเข้าไป
บุยบุยใช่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 
แม่นบ่
เจอแล้ว
แม่นบ่ครูขา
เจอแล้วใช่
เจอแล้ว
ได้แหละ
ไหมสามจุด
แม่นละครูมาขึ้นมาแบบนี้
กำลังมาฮอดเรือนค่ะ
<laughs>
อ่ะ
แล้วมันจะพิมพ์พร้อมกันกับไอ้ดูอันนี้ยังไงวะ
เดี๋ยว
ไม่ไผสะท้อน
ใครของครูของครูขอโทษค่ะขอโทษค่ะครูแอนเปิดสองเครื่องเพราะว่าเพราะว่าพี่ทีมถามเรื่องในมือถือว่าจะทำยังไงครูก็เลยลองดูว่าจะสอนพี่ทีมพี่ทีมได้ยังไง
ผู้ค้าต้องเปิดกล้อง บ่ต้อง
เปิดค่ะ ทีนี้พิมพ์พิมพ์เลยค่ะ พิมพ์ลงไปในแชทนะลูกแชทแชท
มัน
แชทนะไม่ใช่เขียนลงในหน้านี้
มันดูพร้อมกันไม่ได้ดิ ต้องเอากระดาษมาจดก่อนค่ะ เพราะว่ามันเขียนแบบดูด้วยกันไม่ได้
ฮะ เขียนยังไงวะ
หมายถึงว่าดูดูคำศัพท์แล้วก็มาเขียนในแชทด้วยไง มันดูพร้อมกันไม่ได้ก็ต้องเอากระดาษ
อ๋อ มันดูพร้อมกันไม่ได้เพราะมันอยู่ในมือถือใช่ไหมลูก
ค่ะ
เออมันไม่เหมือน พี ซี ถ้า พี ซี มันแบบว่าดูได้ทั้งสองพร้อมกันเลย โอเค
แต่นอกกระดาษ โอ้ยเสียเวลาย้อนหากระดาษเลย
โอ้ มีความตั้งใจมาก ยอดทำไมครูได้เห็นแต่เสือยอดล่ะ
อ่า <chuckles>
มีโต๊ะไหมกะ
บางที
แมวมาดิ ปักพวงก็ได้ แบตวิ่งจะหมด
สวัสดีคนดูแปดล้านคน รวม teacher ด้วยแปดล้านพอดี นักเรียนจริงๆ ถ้านักเรียนเล่นแบบว่าบ่อยๆแล้วนักเรียนสามารถเปลี่ยน background ได้ เหมือน teacher เห็นไหม
บ่ฮู้
บ่ฮู้หยังลูก
แบตสิเบิดแล้วเว้ย
ตายยกพัดลมมาให้หน่อยร้อน อยู่ในห้องบีมนะ กา ยกพัดลมมาให้หน่อย โอ้ยยกเองที่หลังวัฒนา หืมมันใส่ เออไปยกเองก็ได้วะ
อ้าว บ่เห็น
มันจะได้เรียนไหมนี่
เอาเร็วตอบได้ยังเนี่ย
ฮอน เล่นงานเล่นล้างอยู่นี่แล้วกู
เฮ้ย ปลุกด้วยนะ ถ้าตอบได้แล้วปลุกด้วย
ไอ ไลท์
ต่อไปแต่ไอไลท์เอียงดอกนอกนั้นบ่ได้
ไม่มันไม่ใช่ไอนะใครเป็นคนพูด
เออ
ใครเป็นคนพูดอันดับแรก ใครเป็นคนพูด
E หยัง F R I E N
G G G F อะไรล่ะ G
บ่แม่น
R
G R E G
E G อ่า พิมพ์ขึ้นมาเลย G R E G
ที่หม้องใดล่ะครูคะ
G I E G
มองแชทลูก มันสิอยู่ในแชท แชทมันจะอยู่ในนี้มี ในนี้มันจะมีแชทอยู่ในจุดๆอ่ะ ของมือถือมันจะเป็นจุดๆๆ
J
G R E G
G R E G
อ่า แล้วก็เว้นวรรคอะไรนะ
C R
Greg เป็นอะไรคะเซ
โอ๊ย
เออ ก็กลายเป็น Greg said พูดว่า
มันดู
said
เซด
เออ said เขียนยังไง เมื่อกี้สอน
เอามา
เอ
S อะไร S A I D
S A I D
เออ เร็วนะ เร็วนะ เวลาจะหมดแล้ว ไหนลองส่งมาซิ ส่งมาซิ
I D
ส่งมาก่อน เต็มไม่เต็มช่างมัน เร็วจะได้เล่นไหมเนี่ยเกม
โอ้ยหนูยุ่ง หนูหนูยังบ่ฮู้อยู่เขาเจ้ากดส่งหม้องใดนี่ครูคะ
หนูพิมพ์หรือยัง
ยังค่ะ
หนูยังไม่พิมพ์หนูจะกดส่งยังไง
อ่ะผมได้ส่ำนี้ครับ
อ่ะส่งมาสิ
เขาพิมพ์หม้องใด
อ๋อ Greg said อ่า เอาแล้วทำไม แล้วทำไมเป็น private ล่ะลูก
จากเด้อ
หนูไปติ๊กตรงไอ้นี่เป็น private ใช่ไหม
ผมบ่รู้
อืม
สายมั่วถั่วละนิ่ง <laughs>
ก็เป็น Greg said that ไงลูก Greg said that
ไม่เคยชาหรือเน็ต
อะไรคะ
ไทยสาวะ
ฟฟังครูก่อนลูก if he like ทำยังไง like ให้เป็นอดีตลูก อดีตของ like คืออะไรคะ เติมอะไรลูกช่องสอง
ดีดี
Ed อ่า มี e อยู่แล้วลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลย like ก็เป็น singing ใช่ไหมคะ song for ยังเป็น my friend อยู่ไหม เป็นเพื่อนของ Greg ก็ต้องเป็น
เป็น
his friend
เป็นอะไรนะคะครูคะ My friend กลายเป็น
He ไรหยังนี่
ครูคะ My friend กลายเป็นอะไร
His friend ค่ะ
His friend
His
H
ใช
friend
่
H อะไรนะคะ
ฮะ
H E his friend
His friend friend
เห็นไหมคะ คุณครูโพสต์ขึ้นในแชท
ครับผม
อืมอ่าแล้วเรามาดูเฉลยกัน Greg said that he liked singing song for his friend.
อืม
เอาละเดี๋ยว teacher จะพาเล่นเกม พร้อมไหม พร้อมไหม
ค่ะ
เอาขอโทษ ขอโทษ
เน็ต
พร้อมไหมคะ อู้ พร้อมไหมคะ
อุ้ย
เสียงใครอ่ะ น่ากลัวมากเลย
ค่ะเน็ตดูช้ามากๆเลย
เน็ตช้าเหรอ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมกันนะคะ ลองดูซิว่าจะตอบ
นาน
หรือเปล่า
เน็ตช้ามาก
อืมเอามาดูก่อน จิมมี่อ่าดูนะคะ นักเรียนเห็นไอ้ตัวข้างล่างสีเอ่อที่เป็นดินสอไหมลูก annotate วิธีการเล่นอุปกรณ์ของเรา
เห็นค่ะ
ครับ
อ่า มันสามารถเขียนได้ ไม่ใช่แค่เขียนนะ นักเรียนเอาให้นักเรียนเอาสแตมป์ก็ได้
ครับ
คลิกลงไปตรงสแตมป์ก็ได้ เป็นรูปหัวใจรูปดาวนะคะ เป็นอะไรก็ได้เนี่ย เหมือน teacher ทำเนี่ยเห็นไหมคะ
เออ
อ่า ให้นักเรียนสแตมป์นะคะ เลือกคำตอบ มันมีอยู่สามอันเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน
สแตมป์ตรงไหนเนาะครูคะ
<laughs> มันมีอยู่สามอัน อย่าเพิ่ง <laughs> มันมีอยู่สามอัน คือบริเวณนี้นะคะ หนึ่ง เดี๋ยว สองใช่ไหมก็สามบริเวณ
ครูคะสแตมป์กดตรงไหน
มันจะเป็นเอ่อเข้าไปมันจะมีแทนที่มันจะเป็นตัวขีดนะคะ มันจะมีสแตมป์ให้ ถ้ามันไม่มีสแตมป์ก็เอาขีดเอาก็ได้ลูก เปลี่ยนสีได้เองอัตโนมัตินะคะ
Color นี่เหรอครูคะ
ค่ะ โอเคนะคะ เอาละทีนี้เราจะมาลองดูกันว่าใครตอบอันไหน Jimmy said that อ่าเขาพูดว่า I get up too early every day ทีนี้ประโยคเอามาเป็น reported speech ก็เป็น Jimmy said that he จุดจุด too early every day ต้องเปลี่ยนอะไร teacher เคยบอกว่าต้องเปลี่ยนอะไรชึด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 
ติ๊กเลยเหรอครูคะ
ติ๊กเลยค่ะ โอ้โห อ่า โอเค รู้เลยว่าอันนี้กนกวันธาราทิพย์พิมพ์ชนก
โอ้โห
โอ้โห อือหือโอ้โห ไม่ต้องรู้คำตอบกันเลย เอาให้มันมุนไปเลยลูกเรียนแปดล้าน
กูหลอกกูบอก
โอเคธาราทิพย์เออ
หลอกกูได้นี่
อ่า
อะไรกูว่ากูสู้หลอกกูแฉะๆตรงนี้
เว้ยกล้าเนาะกนกวันกล้าเนาะกนกวันกล้ามาก
บ่ได้รอ
ลองดูนะคะ อันนี้ที่คนไม่เลือกถูกไหม อันนี้ที่คนไม่เลือกไม่ถูก อันนี้ที่คนไม่เลือกไม่ถูก คนที่คนเลือก ว้าว
ทำไงได้ครับคนมันเก่งครับน้อง
เก่งมากนักเรียนแปดล้าน
<laughs> โอ้ยหนอสือกูสิอ่าน
โอเคค่ะโอโอเคโอเค
<laughs> เอามาดูข้อต่อมา มาดูข้อต่อมา โอ้โห สังเกตว่ายังเละอยู่ไม่หายนะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเคลียร์แป๊บหนึ่งเคลียร์เสร็จแล้ว อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ ประโยค
เฮ้ย
นี้ Morgan said that he da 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 so that two days before นะ Morgan said that he blah blah blah
ขอน้ำเน็ต
<laughs> ทำไมมันไม่มาล่ะ เดี๋ยวนะลูก ทำไมคำตอบมันไม่มา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มันเป็นอะไรลูก เดี๋ยวคุยอันเอาใหม่สิ แอนเอาใหม่สิ ทำไมมันไม่ขึ้นนะลูก ทำไมมันไม่ขึ้นนะ อันนี้เห็นไหม
เห็นครับ
โอเค
เห็นค่ะ
ตอบข้อไหนเอาจิ้มลงไปเลยลูก จิ้มลงไปเลย เอาไม่มีใครเลือกเหรอ
หนูไม่มีใครจีบเลย
Was
ไม่มีใครจีบเลย
เอามัน
เออธาราทิพย์เอา เอาสิ
มือสูงเปลี่ยน
ใช้อาเอากนกวันอู้ชัวชัวอู้ยอด ชัวอู้ชัวชัว โอ้เอาเอา
เฮ้ยนี่หลอกกูอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาแล้ว
สู
ทำไมเน็ตช้าจัง
บอกแต่กู
เดี๋ยวนะ
กูเป็นอย่างนี้สู้กูสลาดตินอ
เอาน้ำทาราทีดีกว่า
เอ้ยเน็ต
สงสารมากเลย มียอด อันนี้ยอดอยู่คนเดียว
ออกตั้งแต่โอ้โห
อ่ะมาดูยอดคนเดียว
ปวดโพ
ถูกไหมอนัทวุฒิมาช่วย พอนะ ปิดโหวตนะ ดูซิอันตอบน้อยๆนี่จะถูกไหม หนึ่ง สอง เฮ้ย ถูก แล้วพวกด้านข้างนี่คืออะไรจ๊ะ <laughs> อ้าวทำไมถึงใช้
อย่าหาหลอกกูเด้อ
had เพราะอะไรลูกครูแอร์เคยสอนไปแล้วทำไมถึงใช้ had been มันต้อง มันต้องเปลี่ยน tense ให้เป็นเป็น tense ที่เก่ากว่าหรือแก่กว่าใช่ไหม จาก past simple ก็ต้องเป็น
อ๋ออันนี้เก่าอยู่แล้วก็ให้มันเก่าลงไปอีกวะครูคะ
perfect ไง เออ พอแล้วลูก
อุ้ย
พอแล้ว เอาหน้า
ลาด
เออ อาอาอาพอแล้วแหละพี่ทีม
ก็จะเป็นเพิ่นเฮ็ดบุญคักได้สูก็ได้
เออ พี่ทีมพอแล้วแหละนะ ครูพูนหมดแล้วลูก <laughs> ข้อต่อไปค่ะ ฮึบ ใครมาก่อนคะ ใครให้ก่อนคะ I have won the competition. I have won the competition. Bruce said that he blah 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 the competition. อ่าณัฐวุฒิอ่า มาก่อนเลย อะไรวะเนี่ย พิมพ์ยอด อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยอดนี่ใครอ่ะ
ครูคะ
สิริพันธ์อ่า อะไรวะเนี่ย โอ้โห ธาราทิพย์ อันนี้ใครอีกอ่ะ เดี๋ยวนะ มันให้ตอบแค่อันเดียว กนกวัน